เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI วันนี้ผมจะมาบรรยายเรื่อง Klabautermann เทพสิงสถิตบนเรือที่อยู่ในวันพีซว่ามีอยู่จริง เนื้อหาพวกนี้ต้องยกให้กับเพจ Flash Fox นะครับ เป็นเพจหรือเว็บเกี่ยวกับเนื้อหาสาระและเรื่องลี้ลับต่างๆ หากใครสนใจก็เข้าไปดูแวะได้นะครับ ก่อนเข้าเรื่องผมขออธิบายเรื่องที่ผมไม่ได้ทำคลิปก่อนนะครับ พอดีช่วง1 เดือนที่ผ่านมาเน็ตผมถูกตัดไมค์ก็พังนะ แล้วก็มีงานที่ต้องไปช่วยข้างนอกเลยไม่มีเวลาทำคลิปนะ สำหรับใครที่ดูการ์ตูนเรื่องวันพีซในช่วงตอนที่อุซปทะเลาะกับลูฟี่เรื่องเรือ Going Merry ที่จะไปต่อไม่ไหว เราจะจำกันได้ว่ามีฉากหนึ่งที่อุซปซ่อมเรืออยู่ในโกดังแยกชิ้นส่วนของแฟรงกี้ แล้วเล่าเหตุการณ์แปลกๆให้แฟรงกี้ฟัง เมื่อแฟรงกี้ได้ยินก็นึกขึ้นได้ทันทีเลยว่าเรือที่พวกลูฟี่อยู่นั้นมี Klabautermann สถิตอยู่นั่นเอง Klabautermann หรือเทพสิงสถิตที่อยู่ในเรือที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันตามบันทึกจะปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของเด็กผู้ชายบ้างก็เป็นเด็กผู้หญิง ท่านผู้ชมอย่าถามนะครับว่ามีกระเทยไหมไม่มีแน่นอนนะครับ ทาแมนจะคอยวิ่งไปมาเพื่อเตือนให้ลูกเรือรับรู้ถึงภัยอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา ส่วนใหญ่แล้วจะคอยเตือนในช่วงที่ทุกคนหลับกันหมด ซึ่งการที่จะมีเทพสถิตอย่าง Klabautermann นี้ได้ จะต้องเป็นเรือที่เก่าแก่มากๆตามตำนานเล่าว่า Klabautermann มักจะออกมาวิ่งเล่นในรูปลักษณ์ของหมอกควันจางๆบางครั้งก็ปรากฏตัวโดยสวมเสื้อกันฝนถือค้อนไปมา บางตำนานก็เล่าว่าสวมชุดกะลาสีตัวเล็กคาบไปแถมยังสวมหมวกกะลาสีถือค้อนไปมาเพื่อเคาะเตือนให้ลูกเรือรับรู้สึกตัว รากศัพท์ของคำว่า Klabautermann มาจากภาษาเยอรมันเก่าแก่โบราณคำว่า คาบัสตันโดยมีความหมายว่าหนวกหูหรือส่งเสียงดังแต่สำหรับบางคนก็บอกว่าน่าจะมาจากคำว่าคาลิฟาทันที่แปลว่ารอยรั่วเพื่อเป็นคติประจำตัวของภูตตัวนี้ไม่ให้เกิดรอยรั่วของเรือหรือความเสียหายของเรือนั่นเอง แต่สำหรับใครบางคนก็มีความคิดในแง่ลบเหมือนกันว่าแท้จริงแล้ว Klabautermann ไม่ใช่เทพหรือเทวดาที่ไหน แต่เป็นวิญญาณผู้คุมเรือที่ตายไปแล้ว หรือเป็นภูตผีปีศาจ หากใครที่ได้เห็น Klabautermann ปรากฏตัวก็จะเกิดภัยพิบัติต่างๆจนเรือต้องล่มสลายไปในที่สุดแต่หากลองสังเกตดูดีๆแล้วคิดว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเกิดจากสองความคิดของลูกเรือมากกว่า เพราะ Klabautermann มักจะออกมาเตือนผู้คนในช่วงที่เกิดภัยพิบัติต่างๆหรือเรื่องร้ายๆทำให้สามารถคิดได้ในสองแง่คือมาเพื่อเตือนด้วยความหวังดีกลับมาสาปแช่งให้เกิดเรื่องร้ายๆซึ่งก็แล้วแต่ลูกเรือว่าจะคิดในทางแบบไหน แต่สำหรับในวันพีซแล้วจะมาเพื่อหวังดีมากกว่า ลักษณะในเรื่องก็จะเป็นแบบใส่เสื้อกันฝนรูปแบบหมอก และท่านผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ เรือซันนี่ก็มีเหมือนกัน แต่จะเป็นคนละตัวกันกับแมรี่ แมรี่จะเป็นหมอกสีขาว ของซันนี่จะเป็นหมอกสีส้ม ท่านผู้ชมไปหาดูได้ในตอนพิเศษ ที่มีชื่อว่า ตอนของแมรี่ เรื่องราวของเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งในตอนนี้คราบาว ทาแมนจะปรากฏตัวในช่วงท้ายๆของตอน เอาละฮะก็จบไปแล้วกับคลิปสั้นๆ เรื่องคราบาว ทาแมนสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าลายโยดาเซตไลน์ ท่านสามารถติดตามดูคลิปใหม่ๆได้ โดยการกดติดตาม หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe ทีนี้ท่านก็รอผมทำคลิปและอนิเมะอื่นๆได้แล้ว และอย่าลืมไปกดไลค์เพจผมด้วยนะครับ